ช่วง ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
หุย
เรืออยู่แล้วครับ
หุย
เฮ้ยคือตกใจกี้
ใครวะ
มีพิรุธ
ก็เล่น
มีพิรุธมีพิรุธ
ไป
ก็เล่นพี่เป็นประธานบริษัท
บริษัท
พี่ซิวดูไว้นะนิ่ง
บริการ
ได้เลย
ไปอยู่ด้วยหน่อย
จะยิงพี่อย่างนั้นเหรอจะยิงพี่เพื่อถามก่อนเดี๋ยวก็มีคนชักมีดแทงเกย์ขึ้นมาเดี๋ยวพี่จะขำให้
แย่ว่ะแย่ว่ะ
อย่าตามพี่มา
เรามาอยู่ด้วยกันดีกว่า
ไป
มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
ดิงพี่เป็นประธานบริษัท พี่ปลอดภัยจริงๆดิง
ไหนหลักฐาน
เดี๋ยวหลักฐานคือพี่สามารถโบกมือได้
หนีแป๊บประธานก็ประธานเลย
โอ้โหเนี่ยเหรอ มาดิ
พี่ได้ยินเสียงมีดนะดิง เฮ้ยก้อนเลนเป็นก้อนเลนถือมีด
กูว่าแล้วพี่
ไม่อย่าจะไปไกลๆไปเล่นตรงนู้นนะ มันมีคนตัวเขียวๆนั่งอยู่ด้วยอะที่ลูกกงอะ อุ๊ยสวัสดีค่ะ จุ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  พี่เนียนไหม เอาหูออก ความสุขแบบไหนล่ะจ๊ะสุขแบบมีเดียมแรกำลังดี โอ้
พี่ซิวใครเป็นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วพี่โดนเฉาะหรือยังอ่ะ
ยังไม่โดนเฉาะแต่ก็มีคนโดนเฉาะให้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
อยากรู้ไหมก้อนเลนโดนเฉาะที่สองพี่
มีคนกรี๊ด
ไม่เจอใครเลยยังไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะเงี้ย เลยเงี้ยหมดเวลาแล้วก่อนเงี้ย
เทคนิคกระโดดสวนยังไงล่ะอ้าวแล้วเราก็ไม่ตายด้วยเหรอ
มา ขออันตราย
คนทรยศ ฟามิงโก้น่าจะเป็นศพแรกสีน่ากินขนาดนี้ โนโอ้โห โอ้โห texture ตะการตา ฆ่าพี่ที แมวตาโต ไปเราไปเดินทางกันเถอะ เดี๋ยวมันก็มีคนระเบิดอ่ะพี่เชื่อตามกันเป็นแถบอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่หันไปฟับได้3ศพเลยเนี่ย โอ้โหคนนั้นเขามีปืน คนนั้นเขามีปืน แล้วก็ชักปืนแต่เริ่มเลย
ผมลองกี้
แล้วพี่เป็นคนแล้วพี่เป็นคนกรี๊ดเองซะงั้นอ่ะ นิสัย
พี่โคกี้สลับพี่ได้ปะ
รัน
พี่ซิวลอง spectate ผมสิ
สเตล
โอ้โห Metal Gear Solid เนียนมากเฟิร์ส ตรงนี้มันคือที่ไหนอะเฟิร์สโอ้โหเนียนมาก โอ้โหแม่น
ดีมากไปเลย
ดิงตายแล้วเหรอเอา
<laughs>
ไม่นะดิ
กระโดดเหยียบซ้ำด้วยอ่ะโคตรโหด นิดเดียวเองอุ้ยตายโลนี้มันช่างสุดยอดมากี้เรามาอยู่ด้วยกันเราจะรอดไปด้วยกันนะกี้นะ
สองคนนั้นอ่ะสามคนนั้นสี่คนนั้นน่าสงสัยเลย
พี่ว่าพี่ดับตั้งแต่แรกชัวร์ <laughs> หุย
อ้วนโกลเด้น
เฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไรกัน
มันมีคนยิงกันพี่
มีคนยิงกัน
เดี๋ยวแล้วยิงกันแล้วตายเองคืออะไรมันควรจะตายคู่สิถ้ายิงกันอ่ะอ๋อตายคู่จริงด้วยพี่พูดตรงๆนะพี่พอรู้แล้วว่าใครเป็นเขาตามหลังพี่อยู่นานมากเลย
สิวใช่ไหม
พี่ตามหลังตัวเองได้ก็แย่แล้วมันยังไม่มีเสียงมีดเลยอ่ะ
บาดาปาบาดาปาบาดาปาดาโอ้ย
เมื่อกี้ดิพูดเสียง
ไม่ใช่แก
ชอบอ่ะ
น้องเคยทำอะไรไหมไม่
ดีเยอะ
ไม่
หลังจะเดินตามติด
หลังก็แย่แล้วหลังนั้นคนดีพี่ได้ยินเสียงคนเชื่อดอยู่ตรงนู้นโนโจรมุงตึก
นอกจากแบบเดินหลบๆมีใส่คนอื่น
โซโล่รันกี้เขาบ้าไปแล้วเขาคลั่งอุ้ย
รู้อะไรไหมว่าผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีมีด
มันแอบในนี้ได้ด้วยเหรอกี้เวลาเรากลับบ้านทุกครั้งเราต้องทำอะไรก่อน
อาบน้ำ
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 กลับบ้านในยุคโควิดเราต้องทำอะไรก่อนกี้
อาบน้ำไหมอาบน้ำปูน ล้างตูด
แช่ลาวาเหรอ
เอาตรงๆนะคือต้องไงดี
ดิ้งตายท่ายืน
ชนะหรอกพี่ตาแรก
ตายน้องตายได้เทมาพูดตามตรงมันมีหลายจุดให้หลบเลยแค่เรา
กี้กลับจากบ้านต้องฟันตู้ถูกต้อง
พี่ซิวหยุดพี่ซิวหยุด
เฮ้ยไม่ตายด้วย
อันนี้ห้องวีอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่เรียนอย่าเข้าไปใกล้ผมพี่เรียน
ทำไมแมตโตเดินถอยหลังเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยอะแมตโตเราจะไปที่ไหนกันดีไม่พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยมีมีดอุ้ยอุ้ยอุ้ยรัวรัวรัวมากเชื่อใจพี่ยังเชื่อใจพี่หรือยัง
ผมเชื่อแล้ว
เหรอพี่
เดี๋ยวไปอยู่ตรงนี้ปลอดภัยแน่นอน
ใช่เหรอ
ไม่ปลอดภัยแน่นอน
มันปลอดภัยแต่มันทรมานลูกกระตายไงไม่รู้อะ
นานนี้ทำไมมันตายรัว
เราเห็นสัตว์เลี้ยงกันเองได้ไหม
เขาต้องมาลอง
สัตว์เลี้ยงนี่เห็นกันได้ปะ
มาโรรูมาโรรู
เอ๊ะมีใครลงมาด้วยเอาแล้วมาโตหายไปไหนละ
อยู่ทางนี้นี่
อ๋อโอเคทางไหนนะโอ้โอ้เนียนมากๆเลยรู้สึกแน่นนิดหน่อยเนียนไหม
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหพี่ซิว
แหมหูแมวก็แลบออกมาเหมือนกันแหละบอกเลยเราจะอยู่ที่นี่ไปจนตายมอนก็อยู่กับพวกเราใช่ไหม
ซิว
อะไรนะ
หูแมวพี่แลบแบบผมเห็นพี่อะ
นิดเดียวเองทุกกล่องมันก็มีหูทั้งนั้นแหละหูใครมันให้ทำถังอย่างนี้นี่ อุ้ยเสียงใกล้จังไงทำไมเสียงใกล้อ่ะ
พี่ซิวมานี่
เฮ้ยพี่ ไม่ทันแล้วมอส มันไม่ทันแล้วมอสมันไม่ทันแล้ว
อุ้ย
อ๋อ
อู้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 เฉียด
เป้าไว้
ว้า
ชื่อเนี่ย
ไอพี่ซิวไป
เมลโตเดี๋ยวพี่ลอยอยู่ในนั้นไป
นี่อยู่นี่นี่
จุก
นี่น้องปามีดไม่เป็นนะบอกไว้ก่อนเลย
จุก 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 จุกว้า ดีมากเลยโตดีไปทางนั้นแหละ เขายังกลับมาหาที่เดิมอยู่ เขายังกลับมาหาที่เดิมอยู่ นี่เขาเรียกว่าการรับที่แบบสุดขีด ดริง โอ้โหฟามิงโก้หัวหลุด
เดี๋ยวทำไมศพพี่หางมันไปอยู่ตรงหัว
โอ้
นั่นสินะหางกระเด็นเลย
ดิ้งไปหาจะไม่เจอจริงเลย
น้องตาบอดอ่ะ
เรียกว่าเนื้องอก
ให้ก็ได้ยา
น้องจะยืนยันความบริสุทธิ์ด้วยการที่น้องจะบอกว่าน้องบริสุทธิ์
พี่ไม่ได้เป็นหลายรอบแล้ว ไว้ใจได้ถ้าตายก็ตายหมดในห้องนี้แหละอยู่กันโคตรเยอะเลย
น้องอยู่ใกล้ๆ
นั่น
พี่หนีไปให้ไกลเลยพี่ซิวพี่หนีไปให้ไกลด่วนจี
ไกลไกลถึงขนาดไหน
ไกลไปเลยอ่ะห่างจากจุดที่ว่าเกิด
ไม่อย่ามายุ่งหนูจะเล่นเกม
ห้องน้ำไม่ work พี่ห้องน้ำไม่ work ถ้าพี่อยากรอดพี่ต้อง
แล้วแกก็บอกตำแหน่งพี่นะ
ไอ้ยิงกูเล่น ไอ้ยิงกูเล่น
ตรงนี้ปลอดคิดว่าปลอดภัยหรือยังแน่
ไอ้ยิงกูเล่นไอ้ยิงกูเล่นที่ตาย
เฮ้ยไม่ใช่พี่จะยิงพี่เพื่อ
ยิง พี่อย่ายิงพี่ซิวพี่ยิงพี่ซิวพี่ซิวไว้ใจได้100%
ใครมันนั่งอยู่ในห้องคอม โอ้ โอ้จริงๆแล้วพี่เป็นประธานบริษัท แล้วมันเข้าเครื่องนี้ยังไงอะ
อ๋อพี่ซิว
แก้
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเค save หมดแล้วได้เสียงมีด มอสไปสแกนตรงนู้น
สแกน
มาไปสแกนมาไปสแกนมาสแกนมาสแกน
มอส
โอ้วิ่งรออะไร
โอเคเห็นแล้ว
อย่าเชื่อใจพลทหารมอส
นี่แกเรียกความตายไปชัดแล้วทำไมน้องซีนถึงโดนย้อมเคลือบฮาคิอะไรเนี่ย
จะได้มาปามีดกันวะเดี๋ยวมาปามีดกันวะ
คลิกขวาค้างไว้ แต่มันไม่ได้ปาทันทีนะมันจะง้างก่อน อุ้ย โอ้โหพี่ตกใจเสียงปืนเสียงปืนมันดังมาก
ไม่ขอกี้
อุ้ยโอ้น้องดริกเรียบร้อยดริกยิงแม่นมากพี่น้ำตาจะไหล
ดิ้งไม่ดี
ตัวสีตัวโคตรเด่นอะ
เจ็บ
โอ้โอ้มันเนียนกับน้ำมากๆอะ ตัวของน้องซีนอะ
ซีนหลบซีนหลบซีนหลบซีน ซีนตีนายมันแลบซีน
โอ้โหแต่ก็รอดเฉย
ซีน ยิง
ไม่ หัวขาดไปแล้ว พี่เลนที่ไหนคนชั่วร้ายนะ เข้าใจหาที่แอบ พวกแกเป็นจิ้งจกกันแล้วไงฟะ โอ้ยตกใจหน้าเฟิร์ส สูงเข้าไป แล้วทำไมเป็นจิ้งจกกันนะ
หมดเวลาถูกแล้วสิหมดเวลาถูกแล้ว
ฟามิงโก้รับกระสุนให้ โอ้ดองดริงลาก่อยใช่ไหม เนี่ยพี่ก็คนดีอีกแล้วเนี่ย
ไม่ยอมยุ่ง
แม้แต่เราเพิ่งเป็นไงพี่ไว้ใจ
พี่เอาเข้าไป
เออใช่มันมีเครื่องตรวจ innocent นี่นะ
พี่
เดี๋ยวพี่พาไปเครื่องตรวจเออ พี่ได้ยินเสียง
โอเค
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่เรา innocent innocent ไปต่อ
เดี๋ยว
เข้าไป
นี่ยืนกัน4คนแล้วมันมีเสียงมีดแล้วมันไม่ต้องสแกนแล้วมั้ง มันมาแล้ว บอกแล้วว่าจะนั่งสแกนกัน อุ้ยตายอุ้ยตาย
ซีนเขาอยู่ห้องสแกนปืน อยู่ห้องสแกนซีนปืนอยู่ห้องสแกน
ไม่รอดอ่ะ
มีต้อนรับพี่ซิว
ไม่อยากต้อนรับโอ้นั่นแหละแม่นดีมากฟามิงโก้
ฉันภูมิใจในฟามิงโก้
แต่หน้าตาฟามิงโก้โหดไปหน่อยนะ
ลืมอ่าน
หุยโดเรมอนเหรอ หุยดิฟ หายไปเลยกลมกลืนธรรมชาติมากๆเลย
ยังไงละ
ไอ้ตรงนู้นมันต้องมีปาฏิหาริย์แน่ๆเลยเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนฟามิงโก้ทำอะไรพี่ป่ะแวบๆเดี๋ยวพี่ดูไม่ทัน
ฟามิงโก้
ฟามิงโก้เมื่อกี้นายถืออะไรเนี่ย
ฟามิงโก้
ฟามิงโก้ ฟามิงโก้ มา กี้ แม่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยนะ
มีคนบังอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนฟามิงโก้ตวัดข้อมือใส่พี่เว็บหนึ่งอะแบบพี่ตกใจไป แหมกี้